หวัดดีเจ้า
この先、一般道、その
พามาแอ่วอันข้างนอกเนาะ ต๋อนนี้ก่ำลังจะทุ่มนึ่งเจ้า เมินละเจ้าบ่ได้มาเนาะ ก่ำลังจะทุ่มนึ่ง เปิ้นก่ำลังเปิดไฟพอดีเลยเจ้า มาเนาะเจ้า มาแอ่วกับป้าดาวเนาะ แก้ง่อมแก้เหงา มาเถิงอันหน้าวัดแดงแล้วเจ้า กำเดียวเข้าไปกลับรถก่อนเนาะ กลับรถออกมาแล้วเจ้า จะเล่นอะไรไปกู
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
มาชมแสงไฟ ชมแสงสีก๋างค่ำก๋างคืนเนาะ โอ้ คนเยอะเหมือนกั๋นฮะวันนี้ วันนี้ ต๋อนนี้ก่ำลังทุ่มป๋ายน้อยนึ่ง โอ้ คนเยอะลูก อยากจะมาแอ่วตางนี้เนาะ เดินบ่ไหวละป้าดาวเอ้ย ปวดแข้งปวดขาเนาะ นอกเหนือเอารถมาวันหยุด เอารถมาฝากตี้เก็บรถเนาะ แล้วก็เดินแอ่ว ถ้าเดินแอ่วนี่ก็ถ่ายได้ตั้งตี้หอมเดินน่ะนะ จะได้แบบนี้บ่ได้เจ้า เพราะว่ามันเหมือนนั่งในรถถ่ายเนาะ ไฟแดงเจ้า ไฟแดงรถหยุดหมด คนจะได้ข้าม แต่ถ้าม้าลายมันมีไฟเขียวไฟแดง รถมันก็ตึงหยุดเหรอ แต่ต้องมีไฟเขียวไฟแดงอะเจ้า ถึงบ่มีคนข้ามรถก็หยุดเนาะ เมืองนอกเนาะ กฎหมายเปิ้นแข็ง ป้าดาวใส่แมสนะเจ้า เสียงอุ่มอ่ำ อุ่มอ่ำ โอ้ วันนี้คนเยอะ แถวนี้บ่มีฝนตกนะ แถวบ้านป้าดาวบ่ฝนตกค่ะ เออ บ้านจะไก๋กั๋นนะเนี่ย เออ แปลกเนาะ ก็อาแม่ไหนปะปะ น่ะ แปลกเนาะ นั่งรถมาอย่างน้อยก็ 3 มิเตอร์ อันเนี้ย 3 มิเตอร์ 4 มิเตอร์ แปลก คนละตำบลนี่นะ เออ มันมีแต่คลิปกับข้าวเนาะ มาถ่ายแสงฟงแสงไฟ ชมวิวถนน เอาลงของเนาะ ชมเพลินๆ แสงไฟหมดตัดนี่แล้วนะเจ้า กำเดียวก็สม เลยลวดไปถึงเอกิเลยเนาะ ไปถึงทาวเวอร์เลยเจ้า เกียวโตทาวเวอร์เนาะ เนี่ยเจ้าเลี้ยวรถที่ละเจ้า กังกัง มาเลย เฮ้ยมาลุยกะเด้งจิ โอ้ย
赤い。
เจ้ามาถึงเกียวโตทาวเวอร์แล้วเจ้า เกียวโตทาวเวอร์หรือว่าหอคอย เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเกียวโต ข้างล่างจะเป็นโรงแรม ร้านค้า แล้วห้องน้ำสาธารณะค่ะ เกียวโตทาวเวอร์เจ้าหรือว่าหอคอยเนาะ ข้างล่างจะมีทุกอย่างเจ้า มีโรงแรม ร้านค้า ร้านกับข้าว <coughs> ตีช้อปปิ้งอ่ะเจ้า ป้าดาวก็มาเมินแล้วเนาะ มาได้มาซับเมินละ มันจะไกลนะ เดินจากบ้านป้าดาวมาก็ประมาณ ถ้าเดินจ้าเดินเลี้ยวก็ประมาณสัก5 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนี่ละ
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
ถ้ามาทางลัดแต่บ่ถึง วันนี้เป๋นสีอ้อย ออกเขียวๆ เจ้าวันเนี่ย เปิ้นเปลี่ยนสีเนาะ มีทั้งสีออกเขียวๆ สีขาวสลับกั๋นเนาะ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนนะ แต่เปลี่ยนบ่เมินแล้ว กำเดียวก็เปลี่ยนเป๋นสีขาวเนาะ สีหลักคือสีขาวอะเจ้า สีนี่บ่ค่อยงามฮะ <laughs> โอ้ ไฟแดงตัดนี่พอดีเลย โจคดีขนาดเจ้า ไฟแดงตัดนี่พอดีเลย กำเดียวป้าดาวก็จะจบคลิปเลยนี่แหละเจ้า เลยทาวเวอร์นี่แหละ ขับรถไปอีกหน้อยเดียวก็เถิงบ้านป้าดาวเหมือนทุกครั้งเนาะ เดี๋ยววันหลังก่อน ป้าดาวมาแอ่วห้างนี่ ตังลุ่มเป๋นห้างนะเนี่ย ห้างขายพวกโทรศัพท์ ไม้กั๋นสั่นนะกะ ตึกใหญ่ๆ นี่นะ ตึกใหญ่ๆ ขวามือเนี่ยเจ้า ข้างทาวเวอร์นี่แหละ ขายพวกเครื่องไฟฟ้าเนาะ แต่เครื่องไฟฟ้าเมืองนอกจะแพงกว่าบ้านเฮา ภาษีเปิ้นแพงเนาะ เนี่ยเจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวจะขอจบคลิปหน้านี่ละเนาะ แต่จะใดก็ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเจ้า ได้จะใดป้าดาวก็มาถ่ายหื้อชมหื้อดูหำใหม่เนาะ แก้ง่อมแก้เหงาเจ้า ชมเพลินๆ เนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ข้างๆ ก็เป๋นตึก ร้านค้าโรงแรมสปาเจ้าในเนี่ย เป๋นห้างเนาะ ต้นไม้บังค่ะ มันต้องมาเดินถ่ายละเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ